ดูรถคันนี้นะครับ วิ่งมาจอดจนแบบ ทุกคนอยู่ที่ตลาดน้อยบ้านลุงพลเนี่ยตกใจหมดเลย ดูดูนะครับ ว่าตอนที่เขาออกไปจะมีอะไรอีกไหม
นึกว่าจะสอยเสานั้นแล้วว่า
นี่ ทุกคนตกใจหมดเลยนะครับ อยู่กลางตลาดตอนที่เขามาจอด
มาอย่างเร็ว มาอย่างเร็วอย่างแรง
รถใหม่หรือเปล่า
ก็ใหม่
ตั้งใจเลยเขาพลาด
แต่คนก็
นี่ ออกอย่างเร็วเลยครับ
อืม
โอ้โห
แรง
นีโวใช่ไหม
โน่นโน่นโน่นแซงคันนั้นออก โอ้โห
เฮ้ย โอ้
อายุ
ฟาสฟาส
อายุก็เยอะน่าจะ
ฟาสเก้าเลยนะครับ
อายุก็ประมาณห้าสิบกว่า
นี่ครับ ทุกคนตกใจหมดเลยนะครับ
เมื่อกี้อายุน่าจะห้าสิบกว่าเปิดกระจกมาก็น่าจะ
นี่
ห้าหกสิบแล้วครับ
แต่ยังว่า
โอ้ทำไมแกซิ่งขนาดนั้น
น่าจะประมาณเกือบหกสิบ
เป็นไงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
วาบหนึ่งเลยนึกว่าเขาจะ
ทำเอา
เสาไฟฟ้า
เอ่อ ตกอกตกใจไปทั้งตลาดเลยเนาะ
เขาเขาเบรกเขาเบรกลากล้อมาแล้ว
อืม
แบบแบบแบบเบรกแบบกระทันหันอะแล้วเขาก็เลี้ยวเข้ามาเลย
อยู่หน้าบ้านลุง
เพื่อที่จะรับคนคนที่ขึ้นรถของเขาอะ
ดีดีนะไม่มาปะทะร้านหมอหนุ่ม
มาอย่างเร็วมาเลย มาจากทางนู้น
ลืมเก็บแบบสำรองให้
แล้วเมื่อกี้เขาก็ออกตัวแรงมาก
ออกตัวแรงมาก ไปนู่นก็อย่างเร็วเลย
ช่อง แนนกกอกนะครับตอนนี้ใน